หลายคนไม่รู้ตัวนะครับผมว่าตอนนี้อาจจะใช้สกินแคร์หมดอายุอยู่ เพราะว่าไปดูวันหมดอายุที่กล่องของสกินแคร์นะครับ ซึ่งถามว่าจริงๆดูวันหมดอายุที่กล่องของสกินแคร์ถูกไหม ก็มีส่วนถูกอยู่ส่วนหนึ่งครับผม แต่ว่าวันหมดอายุที่กล่องของสกินแคร์เนี่ยเขาจะระบุวันหมดอายุที่สกินแคร์ยังไม่ได้เปิดใช้ ยังไม่ได้สัมผัสกับอากาศนะยังไม่มีการเปิดใช้งาน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราเปิดใช้งานไปแล้ว เปิดใช้สกินแคร์ให้สกินแคร์นั้นเนี่ยมันสัมผัสกับอากาศไปแล้วเนี่ยวันหมดอายุของมันก็จะเปลี่ยนนะครับผมยังมีใครหลายคนเลยนะครับผมที่ดูวันหมดอายุของสกินแคร์ไม่เป็น ดูไม่เป็นว่าหลังจากที่สกินแคร์เปิดไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ซึ่งสกินแคร์บางตัวเนี่ยมันจะมีวันหมดอายุระบุไว้บนกล่องก็จริงนะครับผมว่าอาจจะหมดในอีกสัก 2 ปี 3 ปีข้างหน้า แต่หลังจากที่เปิดแล้วเนี่ยวันหมดอายุของสกินแคร์นั้นๆมันจะเปลี่ยนไปนะครับผมวันนี้บอลเลยจะมาสอนวิธีสังเกตนะครับผมว่าสกินแคร์ที่เราใช้หลังจากที่เราเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกกี่เดือน วิธีเช็คง่ายๆเลยนะครับผมว่าสกินแคร์นั้นเนี่ยหลังจากเปิดใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกกี่เดือนหรือว่ากี่วันให้เช็คตามนี้เลยครับให้เราพลิกหาตามหลังขวดแบบนี้เลยนะครับผมแล้วให้เราสังเกตหาสัญลักษณ์นี้นะครับซึ่งสัญลักษณ์นี้เนี่ยในสกินแคร์แต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีไม่เท่ากันนะครับผมบางอันอาจจะเป็น 12M บางอันอาจจะเป็น 6M นะครับผมซึ่งสัญลักษณ์นี้จะบ่งบอกว่าสกินแคร์ขวดนี้หรือว่าสกินแคร์อันนี้เนี่ยหลังจากที่เราเปิดใช้แล้วเนี่ยมันจะอยู่ต่อได้อีกกี่เดือนยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยจะอยู่ต่อได้อีก 6M 6M ก็คือ 6 เดือนนะครับผมหลังจากวันที่เปิดถามว่าอ้าวถ้าเกิดว่าอยู่ต่อได้อีก 6 เดือนแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเปิดใช้วันไหน วิธีของบอลง่ายๆเลยนะครับผมบอลจะเอาสติกเกอร์เขียนวันที่ติดไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณว่าขวดนี้เราเปิดใช้เมื่อตอนวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีพ.ศ.อะไรซึ่งอย่างที่บอลบอกไปเลยนะครับผมว่าสกินแคร์แต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีวันหมดอายุที่ต่างกันนะครับผมอย่างตัวนี้อยู่ได้สูงสุดคือ 6M 6M คือ 6 เดือนส่วนตัวนี้นะครับผมหลังจากที่บอลคลิกดูแล้วเนี่ยเขาอยู่ได้สูงสุดเลยคือ 12M นะครับผมก็คือ 12 เดือนแต่เหมือนกันนะครับผมบอลก็จะเอาสติกเกอร์มาเขียนวันเดือนปีที่บอลเปิดขวดนี้ไว้นะครับผมแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่บอลใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม1 เดือนไม่เกิน 2 เดือนก็จะใช้หมดอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามบอลก็จะเขียนวันที่ติดไว้นะครับผมว่าขวดนี้เปิดใช้เมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีพ.ศ.อะไรเพื่อป้องกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่อาจจะลืมไปแล้วว่าสกินแคร์อันนี้เปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เปิดใช้ตอนเดือนไหนเปิดใช้ตอนวันที่เท่าไหร่ใครที่จำไม่ได้เนี่ยบอลแนะนำว่าให้กลับไปเช็คที่ผลิตภัณฑ์นะครับผมว่าผลิตภัณฑ์อ่ะมันมีการเสื่อมสภาพไหมกลิ่นเพี้ยนไหมเนื้อมันเปลี่ยนไปไหมถ้าเกิดว่ามันมี ลักษณะเหล่านี้นะครับผมบอลแนะนำว่าให้ทิ้งไปเลยครับผมแล้วไปซื้ออันใหม่มาอันใหม่เราก็เอาสติกเกอร์มาเขียนติดไว้นะครับผมว่าเราเปิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีพ.ศ.อะไรแล้วเอาวิธีที่บอลแนะนำเนี่ยไปลองใช้ดูนะครับ